ไปที่บ้านพักของคนงานของกำนันนกเนี่ยแหละค่ะเพราะว่ามีเบาะแสเรื่องของปืนที่นายหน่องใช้ก่อเหตุนะคะปรากฏว่าทางคนงานก็สารภาพนะคะบอกว่าเป็นคนนำปืนกระบอกดังกล่าวมีชื่อของร้อยตำรวจโทที่ไปร่วมในงานวันเกิดเนี่ยเป็นผู้ซื้อให้กับกำนันนกด้วยนะคะบอกว่าเป็นปืนสวัสดิการซึ่งปืนนี้เนี่ยถูกนำไปฝังดินนะคะทางตำรวจก็เลยได้มีการติดตามเรื่องนี้เรียกสอบปากคำแม่บ้านกับคนงานที่สำนักงานของกำนันนกซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุที่ยิงพันตำรวจโทศิวกรเสียชีวิตแล้วก็คนงานที่สำนักงานของกำนันนกนั้นสารภาพนะคะบอกว่าเป็นคนนำปืนที่นายหน่องใช้ก่อเหตุไปฝังเอาไว้ตรงจุดนี้ค่ะบริเวณท้ายอ่างเก็บน้ำประปานครที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมคนงานรายนี้ก็บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยมีตำรวจนายหนึ่งที่อยู่ในงานบอกให้เก็บปืนไว้แล้วเอาไปฝังโดยที่คนงานรายนี้ก็เก็บปืนไว้ตลอดทั้งคืนนะคะจนกระทั่งช่วงเช้าค่ะเอามาฝังที่จุดนี้เนื่องจากอยู่ใกล้ๆบ้านตำรวจก็เลยคุมตัวไปค้นหาปืนตามคำให้การนะคะก็ไปเจอปืนที่ใช้ก่อเหตุฝังไว้ตามคำให้การจริงค่ะปืนเนี่ยอยู่ในสภาพที่ห่อด้วยผ้าปูโต๊ะจีน ตรงจุดนี้นะคะต่อมาตำรวจไปตรวจค้นบ้านกำนันนกอีกหลังอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเป็นบ้านที่คนงานเนี่ยได้เอาเสียมที่ใช้ขุดหลุมฝังปืนเอามาซ่อนจากนั้นตำรวจก็จะส่งปืนและเสียมให้กับทางพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบต่อไปค่ะ และมีรายงานข่าวด้วยว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยเป็นชื่อของร้อยตำรวจโทนิมิตสลิดกุลซึ่งเป็นรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองนครปฐมเป็นผู้ครอบครองเป็นปืนกล็อกขนาด 9 มิลลิเมตรนะคะซึ่งร้อยตำรวจโทนิมิตเป็นหนึ่งในตำรวจ 25 นายที่อยู่ร่วมในงานเลี้ยงของกำนันนกในวันเกิดเหตุด้วยซึ่งเมื่อช่วง1 เดือนที่ผ่านมาต้องบอกว่ากำนันนกเนี่ยมีความสนิทสนมกับร้อยตำรวจโทนิมิตให้ร้อยตำรวจโทนิมิตไปซื้อปืนกระบอกดังกล่าวซึ่งปืนนี้เนี่ยคือปืนสวัสดิการจากนั้นกำนันนกก็นำปืนที่ได้มาไปให้กับนายหน่องเอาไว้ใช้พกติดตัวค่ะ